ฉันต้องสวดมนต์บทไหน ให้ชีวิตรักของฉันเนี่ยดีขึ้น ฉันต้องทำยังไงบ้างให้ชีวิตรักของฉันดีขึ้น 1 2 3 ค่ะ โอเค สำหรับคนที่เลือกหมายเลข2นะ ต้องสวดมนต์บทไหน และต้องมีคุณธรรมข้อไหน ถึงทำให้ชีวิตรักดีขึ้น คาถาเมตตาตัวเองค่ะ ก็คือเราจะต้องเมตตาตัวเอง เราอาจจะทำเพื่อคนอื่นมาเยอะแล้วนะ เราอาจจะต้องใส่ใจตัวเองมากขึ้น ดูแลตัวเองมากขึ้น ให้รางวัลตัวเองมากขึ้น ไม่ใช่คิดถึงแต่ครอบครัว ลองสวดมนต์บทนี้นะคะ เราจะได้สมดุลนะคะ เราจะได้มีความสมดุลในเรื่องของ การรักตัวเองแล้วก็รักคนอื่นนะคะแล้วก็สำหรับคนที่เลือกใบที่3นะคะสำหรับคนที่เลือกใบที่3ก็คือคาถาบูชาหลวงปู่ทวดนะคะ สิ่งที่เราต้องทำนะคะก็คือความมีน้ำจิตน้ำใจน้ำอกน้ำใจนะคะ แม้ว่าสามารถทำในสิ่งที่หลายคนคิดว่าทำไม่ได้นะ บางอย่างที่มันเป็นความลับหรือว่าบางอย่างที่เรามีความสามารถเราอาจจะต้องดึงศักยภาพตัวเองออกมานะคะ เพื่อที่จะได้ปกป้องครอบครัวหรือดูแลคนในครอบครัวเราอาจจะต้องดึงทุกอย่างที่เรามีใช้ทุกอย่างที่เรามีในการครองคู่ชีวิตนะคะ ไม่ว่าอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ที่มันมาขวางกัน ฉันจะใช้ทุกสิ่งที่ฉันมี ฉันจะใช้ทุกๆความรู้ที่ฉันมี ฉันจะใช้ทุกสติปัญญาที่ฉันมีทำให้ทุกคนในครอบครัวทำให้คนรักของฉันเนี่ยได้รับการปกป้อง รู้สึกปลอดภัย มีอยู่มีกินด้วยความสุขนะคะ จะใช้ทุกสิ่งที่เรามีนะคะ ลองเชื่อมต่อกับหลวงปู่ทวดนะคะ ด้วยการสวดบทสวดของท่านดูนะคะ และสำหรับคนที่เลือกหมายเลข3สำหรับคนที่เลือกหมายเลข3ก็คือพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะนะโมไตซือไตปุยนะคะ เกี่ยวโคเกียวลังนะคะ ก็เราควรที่จะมีความรักความเมตตา มีความเป็นแม่ แม้ว่าเราจะเป็นผู้ชายนะคะ ความเป็นแม่คือความมีน้ำใจ ความใส่ใจ การสนับสนุน การดูแลรายละเอียด การมีเมตตา การเป็นพระโพธิสัตว์นะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็คือเป็นพระโพธิสัตว์ มีการให้อภัย เป็นคนที่ใจกว้าง ใจกว้างที่จะให้อภัย ใจกว้างที่จะมองเห็นความสามารถ แล้วก็มองเห็นมากกว่าที่เขาเป็นนะคะ สมมุติว่าเรามีสามี เรามีภรรยา เราอาจจะมองว่าภรรยาเราทำนั่นไม่ได้หรอก ทำนี่ไม่ได้หรอก เราลองเปิดตาเปิดใจของเราให้กว้างขึ้นนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้มองเห็นคุณค่าที่แท้จริงของคนที่เรารัก แล้วก็มองเห็นอนาคตที่ไม่ใช่มีแค่วันนี้ เราจะมีคนนั้นคนนี้เข้ามา แต่อยากมองเปิดใจให้กว้างว่าเรารักคนนี้ เพราะว่าเขามีคุณสมบัติบางอย่าง ที่เรามองเห็นอนาคตที่สวยงามไปด้วยกัน ก็สำหรับใครที่ ยังไม่มั่นใจในความรัก หรืออยากจะสร้างชีวิตคู่ให้ดีมากขึ้นนะคะ อยากจะมีความสุขมากขึ้นลองสวดบทนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกหมายเลข1ก็สำหรับใครที่อยากจะไปเปิดดูด้วยตัวเองนะคะ อยากจะรู้ว่าบทสวดอะไรในวันนี้หรือเดือนนี้ใน6เดือนนี้นะคะ จะดีขึ้นก็สามารถสั่งซื้อไพ่พุทธานุภาพกับเราได้นะที่แอดออบขวัญนะคะ สวัสดีค่ะ